คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่ 39 เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหน้าห้องคลอด พาให้ทุกคนหันมามองนายไผ่เป็นตาเดียว ขณะที่นายไผ่มีท่าทีลังเลว่าจะรับสายดีหรือไม่นั่นเอง ร้อยตำรวจเอกเขตอารันก็เอ่ยขึ้นว่า นายรับเถอะเผื่อว่านายเกรียงศักดิ์หรือว่านายอนุพงศ์จะโทรมา อ๋อ อย่าลืมทำตามแผนที่ตกลงกันไว้ล่ะ นายตำรวจหนุ่มกำชับ ครับ นายไผ่รับคำก่อนจะสอดมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดรับสาย แล้วกรอกเสียงลงไป ผมเพิ่งถึงประแสครับคุณเกรียง พอดีผมกับไอ้เที่ยง เสียเวลารอนางนี่ออกมาจากห้างจนห้างปิด แถมยังเจอฝนตกหนักตลอดทางอีกครับคุณเกรียง ก็เลยเสียเวลามากไปหน่อย คุณเกรียงบอกนายได้เลยนะครับว่า อีกไม่เกินชั่วโมง รอรับตัวนางนี่ได้เลย ดี ไวๆหน่อยนะนายรอนานแล้ว ถ้าพวกแกมาช้าอีกนิดแล้วก็ ฉันจะให้ไอ้พวกลูกกระจอกข้างนอกกระทืบแกกับไอ้เที่ยงเละแน่ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คุณเกรียง นายไผ่ตัดบท อดนึกในใจไม่ได้เลยว่า ขนาดเขากับนายเที่ยงทำงานเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางขนาดนี้ ยังจะถูกคาดโทษถูกซ้อมเอาไว้อีก เขาคงคิดไม่ผิดแล้วละ ที่ยอมช่วยมุกวรินและทำตามแผนของตำรวจ ใครโทรมาน่ะ เทียนธาดาเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ในตาดำใหญ่เต็มไปด้วยความใคร่รู้ ไอ้เกรียงศักดิ์ครับ นายไผ่ตอบช้าชัด แล้วหันไปมองประตูห้องคลอดด้วยความหวังเปี่ยมล้นหัวใจว่า เขาจะต้องได้กลับมาเจอหน้าลูกชายอย่างแน่นอน คืนนั้นกว่าเทียนธาดาจะพามุกวรินไปถึงที่พัก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีตำรวจ เวลาบนหน้าปัดนาฬิกาข้อมือก็บอกเวลา 3:00 นแล้ว ชายหนุ่มหย่อนกายลงบนเตียง ซึ่งมุกวรินกำลังนอนหันหลังให้เขา แต่ยังไม่ได้หลับ พาให้ที่นอนสปริงยวบตาม หญิงสาวก็หันมามองเข้าตาโต ถดกายหนีไปจนชิดผนังห้อง แต่แทนที่ชายหนุ่มจะแสดงท่าทีคุกคามหล่อน เหมือนเมื่อครั้งอยู่ด้วยกันในกระท่อมท้ายเกาะเขากลับกระตุกยิ้มอ่อนโยนปนเศร้าแล้วเอ่ยว่า คุณนอนเถอะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ฉันจะแน่ใจได้ยังไงคะ มุกวรินถามไปอย่างนั้นเอง ไม่คิดเลยว่าเขาจะสบตาหล่อนด้วยแววตาเจือความเจ็บปวดใจเช่นนั้น เพื่อความสบายใจของคุณ ผมจะออกไปข้างนอกก็ได้ครับ แต่ผมอยู่ก็เพราะผมอยากแน่ใจว่าคุณจะหลับสบายดี ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ฉันหลับเองได้ ไม่ต้องให้ใครมานั่งเฝ้าหรอก มุกวรินเอ่ยออกไปอย่างคนที่ดูเหมือนแล้งน้ำใจ เพื่อลองใจเขาเท่านั้น เพราะหญิงสาวเองก็รู้อย่างเดียวกับเขาว่า ห้องพักในโรงแรมแห่งนี้เหลือห้องว่างเพียงห้องเดียว คือห้องที่เขาจองให้เขาและหล่อนพักเท่านั้น หล่อนคงไม่เห็นแก่ตัวให้คนที่ตามมาช่วยออกไปนอนข้างนอกได้หรอก ถ้างั้น เขายิ้มฝืนๆให้หล่อน หลับฝันดีนะ จากนั้นชายหนุ่มก็ลุกจากเตียง ก้าวเรื่อยๆไปยังประตูห้อง โดยมีสายตาของมุกวรินมองตามไป กระทั่งมือแข็งแรง ยกขึ้นจับลูกบิดประตู เดี๋ยวค่ะ มีอะไรเหรอ เขาหันมาเลิกคิ้วมองหล่อน ฉันยังไม่ได้ไล่ให้คุณออกไปข้างนอกซะหน่อย หมายความว่ายังไงครับ คุณก็นอนไปสิคะ ฉันก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ในยามนี้มุกวรินคงไม่รู้หรอกว่าคำพูดของหล่อนทำให้เขาสัมผัสได้ถึงกระแสธารอุ่นๆไหลผ่านเข้ามาละลายความเหน็บหนาวในหัวใจให้หายไปจนสิ้น ยิ่งรู้ว่าหญิงสาวอาจจะไม่บอกว่าหล่อนให้อภัยเขา แต่การอ่อนข้อของหล่อนในวันนี้ก็ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานเขาจะต้องเอาชนะใจหล่อนได้อีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยเล่ห์กลหรอก แต่เป็นความจริงใจทั้งหมดที่เขามีต่างหาก โทรศัพท์มือถือกรีดเสียงขึ้นในตอนสายของวันพาให้ร่างเพรียวระหงภายใต้ผ้าห่มผืนหนาขยับกายน้อยๆค่อยๆปรือตาขึ้นมาเพื่อจะพบกับความว่างเปล่า และโทรศัพท์มือถือซึ่งยังคงวางอยู่บนที่นอน หญิงสาวจึงถือวิสาสะเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาดู หมายเลขปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ เป็นหมายเลขคุ้นตาของน้องชายหล่อนเอง สวัสดีครับคุณออม น้ำเสียงทุ้มจากมุกพิสุทธิ์ลอดผ่านสายมา พี่เองจะปาม คุณอามไม่อยู่ สงสัยออกไปข้างนอกนะ เมื่อคืนผมรู้จากพี่มิตรว่าพี่อยู่กับคุณอามแล้ว ผมกับคุณพ่อคุณแม่ก็โล่งใจแล้วล่ะครับ แล้วนี่พี่ปรินซ์เป็นยังไงบ้าง ปวดหัวนิดหน่อยจ้า มุกวรินตอบ เพิ่งจะรู้สึกปวดหนึบที่ศีรษะ ก็ตอนที่น้องชายถามถึงอาการของหล่อนนี่ละหรอครับ เมื่อวานคุณอามเป็นห่วงพี่มากเลยรู้ไหม เขาสัญญากับผมด้วยนะว่า ไม่ว่าจะแลกด้วยชีวิต เขาก็จะต้องพาพี่กลับบ้านอย่างปลอดภัยให้ได้คำบอกเล่าของน้องชาย พาให้มุกวรินชะงัก โดยไม่คิดว่าเขาจะเป็นห่วงหล่อนมากมายขนาดนี้ แล้วพี่ปรินซ์จะให้อภัยคุณอาม อย่างที่ผมให้อภัยได้ไหม ไม่รู้สิ มันพูดยาก ถึงตอนนี้แล้ว มุกวรินก็ชักลังเล ไม่แน่ใจเสียแล้วว่า สมควรแล้วหรือยังที่หล่อนควรจะพูดคำว่าอภัยกับเขา มันไม่ยากหรอกครับ ถ้าพี่รักเขา พี่ก็ต้องให้อภัยเขาได้ละพี่รักคุณอาไหม อย่ามาซักพี่นะในปาล์มคนยิ่งปวดปวดหัวอยู่ มุกวรินแหวกกลบเกลื่อน โอ้ย พี่ปรินซ์ผมแสบแก้วหูจะแย่อยู่แล้วนะ มุกพิสุทธิ์โวยลั่นมาตามสาย ก็ใครใช้ให้นายมาซักพี่เล่า มุกวรินหน้าง้ำ สัมผัสได้ถึงความร้อนผะผ่าวจู่โจมจับดวงหน้า พี่ปรินซ์อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ ถ้าพี่รักใคร พี่ก็รีบๆแสดงให้เขารู้เถอะนะ อย่าให้ต้องถึงวันที่ไม่มีเขาอยู่บนโลกนี้แล้วค่อยบอกล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นคนที่จะต้องเสียใจไปทั้งชีวิตก็คือตัวพี่เอง แค่นี้ก่อนนะ พอดีคุณอามกลับมาแล้วนะ ครับ น้องชายลากเสียงล้อเลียน ก่อนเป็นฝ่ายตัดการสนทนาไป ในวินาทีเดียวกับที่เทียนธาดาเปิดประตูเข้ามาภายในห้องพอดี น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ครับ ผมเดินออกไปซื้อตรงร้านใกล้ๆโรงแรมนี่เอง ส่วนนี่เสื้อผ้าชุดใหม่ของคุณ เขาหิ้วถุงปาท่องโก๋มาวางลงบนโต๊ะอเนกประสงค์ด้านหนึ่งของห้อง แล้วส่งถุงกระดาษใบใหญ่ให้ หญิงสาวรับมาเปิดดู ดวงหน้าขาวจัดร้อนเผาเมื่อเห็นว่าภายในถุงมีทั้งเสื้อผ้าและชุดชั้นในตัวจิ๋วอยู่ในนั้น คุณออกไปซื้อที่ไหนคะ เช้าๆแบบนี้ร้านขายเสื้อผ้าเปิดด้วยเหรอ หล่อนเงยหน้าจากถุงกระดาษขึ้นมาถาม คิ้วเรียวขมวดเข้าหาจนแทบจะชนกัน ไม่เปิดหรอกครับ แต่ตลาดนัดเปิด ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหน ผมเลยขับรถตระเวนหาดู เขาตอบง่ายๆ แล้วเดินไปหย่อนกายลงบนโซฟาตัวนุ่ม คุณไปอาบน้ำเถอะ จะได้มาทาน เดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อยนะ ค่ะ มุกวรินรับคำแล้วเดินเข้าห้องน้ำไปอย่างว่าง่าย น่าประหลาดเหลือเกินที่หลังจากรู้ความจริงจากปากเขาว่า เขาเข้าหาหล่อนด้วยเล่ห์กลเพื่อแก้แค้นให้น้องสาว หญิงสาวกลับไม่เคยมองเห็นความดีข้อที่ว่า ตลอดเวลาบนเกาะมุก เขาดูแลหล่อนเป็นอย่างดีเลยกระทั่งวันนี้ และเมื่อหญิงสาวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนั่นละ หญิงสาวจึงได้รู้ว่า เขาช่างใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวหล่อนดีจริงๆ แม้ไม่ต้องเอ่ยปากถาม ชายหนุ่มก็สามารถซื้อเสื้อผ้าทุกชิ้นได้พอดีกับสรีระหล่อน ไม่เว้นแม้กระทั่งชุดชั้นใน ขอบคุณนะคะที่ซื้อเสื้อผ้ามาให้ หล่อนพึมพำขอบคุณเขา ขณะเดินออกมาจากห้องน้ำมานั่งลงบนเก้าอี้นวมตรงหน้าเขา หัวใจดวงน้อย ชุ่มชื้นราวกับกลีบดอกไม้อ่อนบางต้องหยาดน้ำค้างยามเช้าเย็นชื่น เมื่อเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนจากเขา จะว่าไปแล้ว ในยามที่เขาไม่ร้ายกาจกับหล่อน เขาก็เป็นผู้ชายอบอุ่น ชวนให้อยากอยู่ใกล้คนหนึ่ง บอกตัวเองแล้วหญิงสาวก็อดประหลาดใจไม่ได้เลยว่า ตนเองยอมใจอ่อน อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นอะไร ไม่อร่อยเหรอ เขาคงเห็นว่าหล่อนหน้านิ้วคิ้วขมวดละมั้ง จึงเอ่ยถามออกมาเช่นนั้น และดูเหมือนว่าเขาจะจ้องหน้าหล่อนไม่วางตาเสียด้วย ค่ะ มุกวรินจึงแกล้งตอบออกไป ก็คุณเล่นจ้องหน้าฉันตาไม่กระพริบแบบนี้ ฉันจะอร่อยได้ยังไงล่ะ โอเคโอเค เขาพยักหน้าเข้าใจ แล้วหยิบรีโมทโทรทัศน์มาเปิด ครู่ต่อมาภาพรายการข่าวเช้าประจำวันของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็ปรากฏอยู่บนหน้าจอ LCD ติดผนัง และสิ่งที่ทำให้สองหนุ่มสาวจับจ้องไปยังหน้าจอ LCD ติดผนังเป็นตาเดียวก็คือ ภาพข่าวการจับกุมตัวนายอนุพงศ์ภาวิน นักธุรกิจเจ้าของกิจการทัวร์รายใหญ่ระดับประเทศ พร้อมด้วยนายอนุรุตลูกชายคนเดียว ในคดีค้ายาเสพติด เปิดบ่อนการพนันและจ้างวานฆ่านายพิพัฒน์บิดาของพุทธน้ำพึ่ง และคดีอื่นๆอีกมากมาย โดยมีนายไผ่ นายเที่ยง รวมถึงลูกน้องที่เคยถูกสั่งไปจัดการกับเทียนธาดาร่วมกันเป็นพยานหลายปาก ส่วนอนุรุตลูกชายของเขานั้น ถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราทาราดาว และคดีฆ่ากิรณาโดยมีชาตรีกับนรเสกเพื่อนรักของเขาร่วมกันกระทำความผิดด้วยในคดีแรก และทั้งคู่ก็ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วขณะที่เกรียงศักดิ์ลูกน้องคนสนิทของอนุพงษ์นั้นหนีรอดไปได้ หลังจากเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วเทียนธาดาก็พามุกวรินทร์แวะไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอบคุณร้อยตำรวจเอกเขตอารันที่อำนวยความสะดวกให้เขาเป็นอย่างดีตลอดการอยู่ที่ประแส จากนั้นชายหนุ่มก็ขับรถพามุกวรินทร์กลับกรุงเทพ ส่วนรถยนต์คันเล็กของมุกวรินทร์นั้น ร้อยตำรวจเอกเขตอารันได้ขอให้นายตำรวจหนุ่มคนหนึ่งช่วยขับมาส่งถึงบ้านของมุกวรินทร์เอง รถยนต์สองคันแล่นมาจอดหน้าบ้านทรงไทยรั้วไม้ระแนง ท่ามกลางความยินดีของสมาชิกทุกคนในครอบครัวชาเลียสจรุงเวช มิตรศิลป์และพุทธน้ำพึ่ง ลูกน้องของเทียนธาดาที่พร้อมใจกันมารอคอยการกลับมาของมุกวรินทร์และเทียนธาดาอยู่ที่นี่ หน้าบ้านมีสื่อมวลชนมารอทำข่าวประปราย แต่ก็ไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์ ทั้งเทียนธาดาและมุกวรินทร์ต่างก้าวลงจากรถ และต้อนรับแขกอย่างนายตำรวจหนุ่มราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระทั่งนายตำรวจหนุ่มขอตัวไปรอร้อยตำรวจเอกเขตอารันพาตัวผู้ต้องหามายังเรือนจำในกรุงเทพ สถานการณ์จึงค่อยๆคลี่คลายและกลับสู่ภาวะปกติทำไมรีบกลับนักล่ะครับคุณอามไม่อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนเหรอ มิสเตอร์โทมัสถามเมื่อเห็นว่าเทียนธาดาและคนของเขาต่างลุกจากเก้าอี้รับแขก หลังจากนายตำรวจหนุ่มกลับไปได้ไม่ถึงชั่วโมง ไม่หรอกครับ คุณปรินซ์เธอจะได้พักผ่อนด้วยอ๋อ เจอคุณอาผมก็เพิ่งนึกได้เองว่า ยังไม่ได้มาเอารูปน้องเอ๋ยที่ผมฝากคุณอาวาดให้เลย ผมก็คิดว่าคุณลืมแล้วเหมือนกัน แต่ผมไม่คิดตังค์หรอกนะเพราะรูปนั้นเป็นรูปที่ลูกชายผมรักมากเหมือนกัน ขอบคุณครับคุณอา เทียนธาดายกมือขึ้นกระพุ่มว่าอย่างขอบคุณ ขณะที่มิสเตอร์โทมัสรับไหว้ผู้อ่อนวัยกว่า แล้วหันไปว่าลูกชายคนเล็กว่า เอ้าเจ้าปามไปถือรูปหนูเอ๋ยไปใส่รถคุณอามที ครับ Dad มุกพิสุทธิ์รับคำพลางลุกจากเก้าอี้รับแขกเดินหายเข้าไปในห้องผู้เป็นพ่อครู่หนึ่งก็กลับออกมาพร้อมกับผืนผ้าใบม้วนเป็นแท่งด้วยแกนไม้ ดูก่อนไหมครับคุณอาม มุกพิสุทธิ์ส่งม้วนผืนผ้าใบในมือให้เทียนธาดา ชายหนุ่มพยักหน้าเงึกงักแล้วรับม้วนผ้าใบมาคลี่ออกช้าๆ เผยให้เห็นภาพวาดสีน้ำมันของทาราดาวยืนอยู่ท่ามกลางสวนแก้วออกดอกสะพรั่งยามอรุณรุ่งในภาพนั้นหญิงสาวเจ้าของดวงหน้าหวานสดใสสมวัยหันมายิ้มให้เขา น่าประหลาดที่แววตาคู่นั้นกลับมองมาด้วยประกายตาแห่งความสุขดูมีชีวิตชีวาราวกับกำลังต้องการบอกเทียนธาดาเป็นในว่า ถึงเวลาที่เขาควรจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้ว สวยมากครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณอาผมกลับแล้วครับ เขายกมือขึ้นกระพุ่มไหว้ทั้งมิสเตอร์โทมัสและคุณมุกระวี ก่อนจะหยิบภาพวาดสีน้ำมันขึ้นมาถือไว้ในมือ พรินซ์ไปส่งคุณอามเขาสิลูก คุณมุกระวีบอกลูกสาวคนโตอย่างรู้หน้าที่แม้ท่าทีภายนอกของมุกวรินจะแสดงออกว่าหล่อนไม่เต็มใจลงไปส่งเขาที่รถ หากหัวใจกลับสมัครใจลุกเดินตามร่างสูงสง่าลงบันไดมาด้วยความรู้สึกอิ่มเอมถึงตำรวจจะยังจับตัวเกรียงศักดิ์มาลงโทษพร้อมกับเจ้านายของเขาไม่ได้แต่หล่อนก็ไม่ได้กังวลอะไร เช่นเดียวกันกับเทียนธาดาเองก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนมีก้อนหินถ่วงหนักอยู่ในอกอีกต่อไปแล้ว เพราะถึงอย่างไรเกรียงศักดิ์ก็ไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตเขามากเท่ากับมุกวริน ผมกลับก่อนนะไว้พรุ่งนี้ผมจะมารับคุณไปสถานีตำรวจด้วยกัน เขาก้มลงวางภาพวาดสีน้ำมันลงกับเบาะหลังแล้วหันมายิ้มบางๆที่มุมปากให้หล่อน แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อมองเห็นปลายกระบอกอาวุธปลิดชีพดามาเมื่อมพุ่งตรงมายังร่างของมุกวริน ในวินาทีเดียวกับที่เจ้าของอาวุธปลิดชีพนั้นกำลังสอดนิ้วลั่นไกสังหารนั่นเองเขาก็มองเห็นตัวเองพุ่งเข้ากระแทกร่างหญิงสาวให้ล้มลงกับพื้นหญ้าหน้าบ้าน พร้อมกับเสียงปืนแผดก้องขึ้น พร้อมกับคมกระสุนพุ่งเข้าเจาะกลางแผ่นหลังกว้างสองนัดซ้อน ก่อนที่โลหิตแดงฉานจะรินลงมาตามบาดแผล พาให้ร่างสูงสง่าที่บัดนี้ชุ่มโชกไปด้วยโลหิตทรุดกายลงกับพื้น
เธอแค่บอก แค่หลอกให้ฉันรักเธอ หลงฝันละเมอ ว่าเธอแสนดี เอาหัวใจฉันไปย่ำยี ทำร้ายกันอย่างนี้ จนใจฉันแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี ไม่เหลือคุณค่า ไม่มีศักดิ์ศรี แล้วชีวิตนี้ฉันจะเหลืออะไร ได้โปรดปล่อยฉันไป จากชีวิตเธอเสียที อย่ามารั้งด้วยคำว่ารักเพราะต่อจากนี้ ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมี น้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมีน้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา